ขอถามง่ายๆก่อน เราขอถามง่ายๆก่อน ถามเลขในใจง่ายๆ ไปตลาด ไปซื้อของ มีเงินอยู่10 บาท มีเงิน10 บาทไปซื้อของ แล้วก็ ไปซื้อของ4 บาท ถามว่า ได้รับตังค์ทอนเท่าไหร่
1 บาทครับ
6 บาท
1 บาทครับ
เดี๋ยวก่อนนะมี6ทอน6 บาททอน1 บาทหรือไม่ทอนเลย อันไหนข้อไหนถูก
ถูก
ข้อไหนถูก
ก็ถูกหมดแล้วครับ
อันไหนไม่เก่งไม่ชอบคณิตศาสตร์ไม่ถูกตอบถูก คือถ้าเป็นครูสมัยโบราณ ไอ้คน6 บาทถูกอย่างเดียวพอตอบ1 บาทตอบ0 บาท ดีไม่ดีถูกดุ ดีไม่ดีหาว่าโง่ ก็ว่าเพราะว่าครูไม่ได้บอกนี่ ว่า10 บาทนั้นเป็นแบงค์เป็นเหรียญ10เป็นเหรียญ5หรือเป็นเหรียญบาททั้งหมด ถ้าใช้เหรียญบาททั้งหมดจ่ายก็ไม่ต้องทอนเลย แต่ถ้าใช้เหรียญ5ไปจ่ายก็ทอนมาบาทนึง แต่ถ้าเป็นเหรียญ10ก็ได้ทอนมา6 บาท ถูกไหมครับเพราะครูไม่ได้บอก แต่ว่าต้องอธิบาย ถ้าคิดเป็นต้องอธิบาย อธิบายก่อนว่า10 บาทที่ว่านั้นหากเป็น เหรียญ10หรือแบงค์10จะได้ทอนเท่านี้ หากเป็นเหรียญ5จะได้ทอนบาทนึง แต่หากเป็นเหรียญบาททั้ง4 บาทก็ไม่ต้องทอนเลย อย่างนี้ได้เต็มเลย ถูกไหมครับ เห็นไหมว่าคณิตศาสตร์เนี่ยต้องสอนให้เรามี logic มีวิธีคิดและมองให้รอบ ถ้าเรามองรอบไม่เป็น เราจะเป็นนักคณิตศาสตร์ที่เก่งไม่ได้แต่ว่าก่อนจะเป็นมองรอบให้เป็นก็เป็นนักคณิตศาสตร์คือมันเป็นสิ่งที่มันต้องไปคู่กัน เป็นคู่กัน นะฮะเขาให้เวลาน้อยเดี๋ยวลองถามดู อ้าว ลองคิดง่ายๆนะฮะโจทย์เขียนเอาเองผมไม่เขียนแล้วเดี๋ยวค่อยคิดตอนเขียนมัน เสียงเข้าป่ะเข้านะฮะ เอาเรากลับมาดูเรื่องโอท็อป สมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ชวนหนูไป ขายของ ไปรับสินค้าโอท็อปมาขาย ไปรับ ผ้าฝ้าย กับผ้าไหม มาขาย นะครับไปขายที่สวนจตุจักรเนี่ย ไปรับมาขายสวนจตุจักร ก็ ต้นทุนนะฮะ อันนี้จะตั้งโจทย์ให้งงๆแต่ไม่ง่าย ต้นทุนเนี่ยผ้าฝ้ายผืนละ200ผ้าไหมผืนละ300โทษผ้าไหมต้นทุน400ต้นทุนผ้าฝ้าย200แต่ขาย300ต้นทุนผ้าไหม400แต่ขาย500 ขาย500นะจดให้ดีนะ ปรากฏว่า ตอนออกบ้านเนี่ยมีเงินอยู่1,000จ่ายค่ารถ ขนของไปสัก500จ่ายค่าเช่าแผงสัก500ที่จตุจักร เพราะนั้นพันหมดเลยนะฮะหมดเลย หมดเลย แล้วเสร็จแล้วเอาละขายจนถึงเย็น ขายจนถึงเย็นได้เงินมา 40,000 กับ 400แต่กินข้าวไปสัก400ก็เหลือ 40,000 ถ้วน เหลือ 40,000 ถ้วนนะฮะ ถามคำถามสองข้อ ข้อที่ เมื่อเดี๋ยวต่ออีกนิดหนึ่งว่า นับแล้วเนี่ยขายผ้าไหมและผ้าฝ้ายรวมกันได้120ผืน ขาย120นะขายได้120ผืน ถามก่อนว่า ถามคำถามแรกขายผ้าฝ้าย ได้กี่ผืน ผ้าไหมได้กี่ผืน แล้วก็ หลงจ้ง หักค่าข้าวค่าขนรถค่าอะไรเรียบร้อยแล้วเป็นกำไรเท่าไหร่ งงไหมโจทย์มันงงไหม นะไม่งงเหรอเก่งอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติง่ายๆกำไรเท่าไหร่นี่คิดง่ายแต่ต้องการจะถามว่า เราขายผ้าไหมผ้าฝ้ายไปกี่ ผืน ครับ จะเอาแบบไหน มันมีละหนูแนะนำวิธีแก้สมการ แก้สมการ
แก้สมการ เดี๋ยวหนูขอลองทำก่อน
ลองเลยลองเลยครับ จะสมการจะเอากี่เอา variable กี่ตัว
หนูใช้สมการสองตัวแปร
variable สองตัวแปรคล่องกว่าง่ายกว่า
นะคะใช้ตัวแปรเดียวก็ได้
ตัวแปรเดียวก็ได้ถูกต้อง แล้วมีใครจะใช้วิธีอื่นไหมครับ
อาจารย์คะหนูว่ายังมีวิธีอีกค่ะหนูจะลองเขียนกราฟดีกว่าค่ะ
ได้ เขียนกราฟก็ได้
หนูว่าเราสามารถใช้คอมพิวเตอร์เขียนกราฟได้ค่ะขออนุญาตลองไปทำนะคะ
ได้ครับ แล้วมีใครจะใช้วิธีอื่นครับ
ขอใช้วิธีตารางครับเพราะว่ามันดูง่ายดีครับแล้วก็สนุกด้วย
อ้าว
ขออนุญาตใช้ไว้บอร์ด
ครับเชิญครับ
อาจารย์คะ ถ้าใช้วิธีตารางหาคำตอบน่าจะใช้โปรแกรม Excel คำนวณดูได้นะคะ
ครับ
ขออนุญาตไปใช้
เอาเลยครับลองดูครับ เห็นไหมฮะเด็ก ใช้อะไรครับก่อพัน
คือมันยังมีวิธีหนึ่งครับ เป็นวิธีเมทริกซ์
ครับ
มันสามารถเอามาใช้ในสมการตัวแปรได้
เอาเลยครับครับลองดูซิว่าวิธีไหนจะออกเร็วก่อน เชิญครับ ใช่ มันมี metric หลายอัน row operation ก็มีใช่ไหม ครับเชิญครับอภิสัมนั่นเอง ใช้วิธีไหนเราต้องมาสอนครูด้วยนะเพราะครูรู้ไม่กี่เรื่อง
อาจารย์ค่ะ ได้แล้วค่ะ
ครับ
ได้ค่า ฝ้ายอะค่ะได้
x ผ้าฝ้าย x เท่ากับผ้าฝ้าย
ได้98
ตกลงได้ x เท่ากับ98 y เท่ากับเท่าไหร่
Y เท่ากับ22
กำไรเท่าไหร่
กำไรเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
<laughs> กำไรทำให้งงแค่นั้นน่ะ
กำไรถ้าไม่รวมค่ารถตอนแรกอะ
ต้อง
รวมหมดแล้ว
คือหมายความว่า take home เท่าไหร่เอางี้แบบ take home หลังจากที่ หักค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้ว เพราะว่าเราจะได้มีนับตัวผู้ได้ถูกไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าทำกำไรเท่าไหร่ นะ
ได้ 9,700 ค่ะ
9,700 มาจากไหน
คือ ค่านี่คือกำไรตกผืนละ100 บาทนะคะ
กำไร gross เท่ากับ 12,000ถูกไหมครับ
ใช่
gross เท่ากับ120คูณ100ทำไมฮะนี่ก็คือ gross แล้วก็หักออกอะไรบ้าง หัก 1,000 หัก400ถูกไหมครับ เหลือเท่าไหร่ครับ
9,700 ค่ะ
9,600เลยเหรอ400 no 1,000 10,000 กับ600 10,000 กับ600ถูกไหมครับ เป็นอย่างนี้กิจการน่าทำนะ น่าทำนะกำไรดี กำไร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของยอดขายเท่าไหร่ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ยอดขายเท่าไหร่ฮะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ยอดขายเท่าไหร่ฮะ